โอ
ครับสวัสดีนะครับ
้
วันนี้เรามาตกปลาสลิดกัน
ตัวใหญ่ครับนี่ครับ
ตกปลาสลิดแต่ได้ปลาหมอ โอเคครับ
โอ้เกือบฝ่ามือผมเกือบฝ่ามือเลยนะครับนะ
ใส่สวย
ได้ช็อตสวยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม
มา พอได้อยู่เนาะ
ครับผมเนี่ยนะครับผม
เต็มสองครับ
เนี่ย M2 มาแล้วครับผม กับคัน7 ฟุตอ้าวไม่ใช่
7.2
7.2 เนาะครับเนาะ
ครับ
มาปลดก่อนครับ
เอาจนได้
ปลาสลิดเนาะครับเนาะ
เอาจนได้ไปเก็บไป
ไปครับแต้มในที่สุดแต้มที่3เข้ามาแล้วนะครับผม
โอเคครับโอเคครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม
เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม
ปลาครับ กินอย่างไวเลยเนาะ
ปลาหมอครับผม
ตาย เอารุดแล้วครับเอาเก็บ
หารุดแล้วครับเดี๋ยวเก็บใส่กระชังครับผม ตัวก็พอ
พอได้
สมมาพระควรเนาะครับเนาะ ครับไปรับชมกันต่อครับผม
รับชม ไปครับวันนี้